ครับ สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่องนักล่าเห็ดแชนแนลนะครับเนาะ วันนี้เราก็จะกลับมาย้อนหลังมาดูนะครับ นี่นะครับ กลับมา สวยงามบ่ครับ นี่แหละครับ คือเห็ดปวกโพนนะครับ นี่ครับ เห็ดปวกโพนดอกสวยๆ นะครับ สวยๆ นะครับ เนาะ นี่ผมก็เก็บแล้วนะครับ นี่ครับ ได้เก็บแล้วเป็นบางส่วนเนาะ นี่นะครับ สำหรับ เดี๋ยวผมก็สิถ่ายไปเรื่อยๆ เนาะ เดี๋ยวก็สิเคลียร์ให้เบิ่งนะครับ ว่าเราสิเจออีกบ่นะครับ มื้อนี้มากับยายหนูนะครับ นี่มาครับยายหนู อ่ะ เดี๋ยวผมสับเอาก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งจะถ่ายช็อตต่อช็อตไปเรื่อยๆ ให้เพื่อนๆ ฟัง ให้เพื่อนๆ เบิ่ง ให้เพื่อนๆ ดู ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องนักล่าเห็ดแชนแนลด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันช็อตหน้า